สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ คือบริเวณนี้เป็นบริเวณของยอดภูเขาหิน แล้วตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเคิร์ฟ เคิร์ฟของ หน้าผา บริเวณด้านล่างตรงเคิร์ฟเนี่ยมันก็จะเป็นโพรงคล้ายๆถ้ำครับ มันจะเป็นโพรงหินนะครับคล้ายๆถ้ำ ด้านเพดานนี่ก็จะเป็นแค่คราบคราบของหินปูนขาวๆ แต่วันนี้จะแนะนำ รากไม้ ที่เขามีความสามารถเจาะ เจาะหินที่มีความหนา นี่คือรากไม้ครับ จะเป็นรากของต้นไม้ชนิดชนิดหนึ่ง ที่ออกดอก สีขาวคล้ายๆดอกแคนา มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เนี่ยใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ขอบใบก็จะเป็นฟันปลาหรือว่าใบเลื่อย เขาเอารากชอนชัยเข้าไปในซอกหิน ก็หนาเกือบวาครับ แล้วก็ชอนชัย จนทะลุลงมาถึงชั้นเขิบเนี่ยครับ เขิบที่เป็นโพรงคล้ายๆถ้ำนะครับ ตรงนี้คือตรงที่รากทะลุลงมา ก็อยากจะทำคลิปยาวๆเหมือนกันแต่ว่า มันโหลดช้าครับ เพราะเน็ตผมเป็นเน็ต เน็ตอืด เน็ตราคาถูกครับ ก็ทำได้แค่นี้ครับ สี่นาที ห้านาที เนี่ยครับก็ นำมามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมความ พยายามของรากไม้ที่พยายามชอนชัย จนทะลุก้อนหิน ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ